เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลกับคุณเอกนะคะคุณจิรเดชนะคะทางด้าน ซี อี โอ Top Trader คุณเอกนะคะสวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะพี่ปิงลองแล้วนะฮะการลองของพี่ปิงจะสมประสงค์ไหมตอนนี้นะฮะเชิญพี่เอกค่ะโฟลว์ของเงินตอนนี้
ครับ ก็ ต้องบอกว่าบนหน้าจอผมนะครับแต่เช้านี้เงินไหลเข้า
ค่ะ
ชัดเจนนะครับเงินไหลเข้าในตะกร้าเซ็ตห้าสิบเนี่ย zoom in บนหน้าจอให้ดูตรงนี้นะฮะ เคาะขวาซื้อสุทธิมาแล้ว หนึ่งพันแปดสิบหก ล้านบาทนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นเงินไหลเข้าเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ในช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็พันกว่าล้านผ่านมาได้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับโดยที่ไหลเข้าเยอะที่สุดเลย นะครับเป็น CPALL นะครับ CPALL บวกมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เงินไหลเข้าอยู่ เคาะขวาซื้อสุทธิสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านและ บีดีเอส
ค่ะค่ะ
ตามมานะครับ เอส ซี ซี เอส ซี บี ก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับที่เคาะขวาซื้อสุทธิกันนะครับตัวส่วนเคาะซ้ายเนี่ย ยังเป็น AOT นะเคาะซ้ายขายสุทธิเฉพาะเช้านี้สามสิบหกนาทีที่ผ่านมา
ค่ะ
Advance บ้านปูเดลต้าเบาๆยี่สิบแปดล้าน นะครับก็ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วเงินไหลเข้านะครับในช่วง
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแรกตรงนี้
ค่ะ
ก็ต้องจับตาดูต่อไปว่า
ค่ะ
ฟันโฟเนี่ยมันจะสามารถไหลเข้าแล้วยืนได้แกร่งจนไปถึงช่วงบ่ายได้หรือเปล่าแต่เช้านี้เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า โฟลเข้าแล้วกันโฟลเข้า
เมื่อ เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นะคะพี่ปิงบอกว่า
ครับ
ซื้อหุ้นไทยต้องซื้อหุ้นเดลต้านะรบกวนพี่เอกเช็คดมกลิ่นเงินหุ้นเดลต้าให้นักลงทุนนิดหนึ่งค่ะว่า flow ของเดลต้าเป็นอย่างไรในวันนี้ค่ะ
อืม โอเค โฟลเดลต้านะครับตอนนี้เนี่ยถ้าไปเจาะลึกเฉพาะตัวเดลต้าเองเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูให้นะครับว่าวันนี้เดลต้าเป็นยังไงนะเดลต้า
ค่ะ intraday ใช่ไหมคะ
ในใช่ครับใน intraday เนี่ยเดลต้าเงินไหลออกเบาๆอยู่สลับนิดหน่อยเมื่อเช้ามุมล่างซ้ายครับมุมล่างซ้ายเมื่อเช้าตอนสิบโมงก็ไหลเข้ามาปุ๊บก็โดนเทเลย
อืม ค่ะ
นะครับณวินาทีนี้เนี่ยเงินไหลออกประมาณห้าสิบล้านเคาะซ้ายขายสุทธิ
อ๋อ
ห้าสิบกว่าล้านนะครับยังยังไม่ยังไม่ชัดเจนว่าว่าเงินกับอะไรเข้า
ทีนี้ถ้าดูย้อนหลังของเดลต้า
นะครับ
สถานะการถือครองแล้วก็เม็ดเงินเองเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เอก
ได้เลยครับ ต้องบอกแบบนี้ครับตั้งแต่ยอดต้องแจกยอด double top เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่แถวแถวประมาณสองร้อย สามสิบบาทเนี่ยถามว่า flow Delta ไหลออกมาเท่าไหร่แล้วผมพาไปนับ flow ทุก ticker มาให้ นะครับตั้งแต่ยอด top มาเนี่ย ก็ ไหลออกก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสองร้อยสี่สิบสามล้านบาท นะครับสองร้อยสี่สิบสามล้านบาทก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก เท่าไหร่วันนี้ก็จับตาดูว่าจะสามารถที่จะ
ค่ะ
flow flip กลับมาไหลเข้าได้หรือเปล่าถามว่าแนวต้านที่สำคัญที่
ยืนได้ไหม
มีนัยยะเนี่ยอยู่ที่ไหนของเดลต้าจากการ
ค่ะ
เงินไหลออกลงมารอบเนี่ยเราพบว่าต้นทุนเฉลี่ยประจำเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่แถวแถวหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท ดังนั้นโซนแนวต้านที่สำคัญผมคิดว่า จากทฤษฎี volume profile เนี่ยจะอยู่ที่แถวๆประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
อืม
จนถึงประมาณสองร้อยกว่าบาทแถวๆเนี้ยโซนต้านนี้นะครับ
ครับอืม
ดังนั้นจำเป็นจะต้อง flip break ขึ้นมาให้ได้ก่อน นะเพราะตอนนี้
ค่ะให้ยืนให้ได้
ใช่ใช่อันนี้คือสำหรับสำหรับเดลต้านะ
เดลต้า ค่ะ
ใช่
ทีนี้มาดูหุ้นซิ่ง volume วิ่งเอ่อต้อนรับการยุบสภามีตัวไหนอย่างไรไหมคะ
ได้เลยครับไปดูไปดูด้วยกันนะตอนนี้นะครับหุ้นซิ่ง volume วิ่งวันนี้ เรียกว่าพลักๆมาเลยนะฮะ วี จี ไอ นี่ตัวแรกเลย วี จี ไอ นี่เห็นตั้งแต่ตลาดเปิดมาตั้งแต่กระพริบอยู่แบบ สาม สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะ วี จี ไอบวกมาสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ
นะฮะก็ volume ไม่ปกติแต่ว่าเงินไม่ได้ไหลเข้ามากเท่าไหร่ยี่สิบสามล้านบาทยี่สิบห้าล้านบาทแต่ว่ามันเป็นหุ้นเบาอะนะ volume วันนี้ก็เลยไม่ปกติอีกตัวหนึ่งเป็น
อ่า
Plan B นะครับมีสวัสด์นะครับ
กินเขาเลยนะอืม
ใช่ครับสวัสด์นี่เงินไหลเข้าประมาณร้อยล้านแล้วตอนนี้เคาะขวาซื้อสุทธิเป็นหุ้นสไตล์จ่อเบรก นะครับผมเปิดกราฟดูให้สั้นๆก็จะเป็นจ่อเบรกเพิ่งกำลังทดสอบ เบรกหัวขึ้นแรกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาพร้อม volume นะครับแต่ก็ ทดสอบมันก็เคยขึ้นมายาวนานแล้วก็ throwback แล้วก็วันนี้ ติดสูตรหุ้นซิ่ง volume วิ่ง ในรอบหนึ่งเดือนนะครับแล้วมี บี เจ ซี เหมือนกัน บี เจ ซี ก็ไม่ได้บวกเยอะนะครับเงินไหลเข้าไม่ได้เยอะแต่ว่า volume เริ่มไม่ปกติ นะครับส่วนตัวที่ เป็นตัวใหญ่ๆก็จะเป็น CPALL นะครับ ติดล้อนะครับ เอส ซี ซี พวกเนี้ยก็เป็นติดสูตรหุ้นซิ่ง volume วิ่งพร้อมเงินไหลเข้า นะครับถ้าเปิดดู CPALL หน่อยนะครับ ก็จะเรียกว่าน้องไหลลงมานอนก้น ได้พักหนึ่งแล้วแหละนะครับอยู่ที่ว่า
อืม
เอาไหวไหมตัวฐานล่างแถวแถวสี่สิบสองบาทสี่สิบสามบาทแถวแถวนี้เอาไหวหรือเปล่าถ้าเอาไหวเอาอยู่ แล้วถ้าโมเมนตัมยังไปได้ต่อเนื่องก็ได้รุ้นนะครับสำหรับเป็นหุ้นสไตล์ต้นรอบด้วยซ้ำนะครับก็จับตาดูถ้าใครเน้นชัวร์หน่อย <coughs> CPALL ถ้าเน้นชัวร์หน่อยก็อาจจะต้องรอให้เบรกให้ชัดเจนเพราะว่าวันนี้มันเรายังไม่รู้เนาะว่าเช้านี้เนี่ยเอาจริงเอาจังกันแค่ไหน
ใช่ใช่
ฝรั่งจะผสมโรมด้วยไหม
ใช่ใช่
นะฮะเรียกว่ามวยมันคลุกคลิกคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เขาเรียกอะไรมันฟุ้งอยู่อ่ะมัน
พักยกอยู่พักยกอยู่
มัน
พักยกอยู่
มันยังฟุ้งอยู่ เพราะนั้นถ้าเน้นชัวร์หน่อยสำหรับ
เออ
CPALL อาจรอลุ้นให้เบรกต้นทุนเฉลี่ยเมื่อเดือนที่แล้วประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็พลิบอยู่ไปแล้ว
อืม
สี่สิบสี่ สี่สิบสี่จุดสองห้า ก็ถ้ายืนเหนือ สี่สิบสี่จุดห้า ได้ก็เข้าสู่หุ้นซิ่ง volume วิ่งแล้วก็เป็นแนวหุ้นต้นรอบนะครับ ก็
ค่ะ
ก็มีหลายตัวครับวันนี้วันนี้มันก็เริ่มพยายามเรียกแขกกันขึ้นมานะฮะมี
อ่ะได้ค่ะ
เอส ซีซี เงินไหลเข้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบวกนะตอนนี้ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กระโดดเปิด gap มาเลยนะฮะ
อ่า เอส ซี ซี ตัวที่เล่า
เอส ซีซี
ค่ะค่ะ
บนหน้าจอนี้เลย ตอนนี้ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กระโดดเปิด gap ขึ้นมาแบบทรงคล้ายๆ
อืม
bullish trigger นะครับเป็นแดงแล้วก็กระโดดเปิด gap เป็นเขียวจ๋าๆมาแต่ก็หุ้นตัวนี้ลงมายาวนานขึ้นมาในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ถูก
อืม
throwback มาสามเดือนอยู่ที่ย่อลงมาจนถึงตัวแถวแถว wave หนึ่งแถวๆตรงนี้นะครับ ตอนนี้พยายามเขาเรียกอะไรพยายามดีดขึ้นไป rebound ขึ้นไป ก็รอดูครับว่าจะสามารถเบรกหัวขึ้นย่อยแถวแถวราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทได้หรือเปล่า ตอนนี้พยายามดันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ก็ค่ำคืนที่ผ่านมานะ
เอ่อ
ประเทศไทยก็ยุบสภาตอนสี่ทุ่ม ดังนั้นเองก็รอต่างชาติยังไม่ตื่นกันนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เออก็ต้องก็ต้องรอ flow ฝรั่งด้วยนะฮะส่วน
ค่ะได้
บีดี เอส ก็เงินไหลเข้านะ แปดสิบห้า ล้าน แล้วก็บวกมา สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแนวจ่อเบรกจากฐานล่างแต่ตอนนี้เนี่ยหุ้นหลายตัวมันอยู่โซนล่าง
อืม
แล้วมันก็พยายามจ่อเบรกฐานล่างก็รอ flow ฝรั่งเหมือนกัน ถ้า flow ฝรั่งไม่กลับมาก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยเหนื่อยๆหน่อย
ตกลง
แต่ตอนนี้ บี ดี เอส ก็เป็นแนวจ่อเบรก ตรงเนี้ยเคยเป็นแนวรับเดิมแล้วกลายเป็นแนวต้าน ก็รอดูครับว่าจะเบรกหัก
อืม
แนวเนินตรงนี้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยไหมนะสำหรับ บีดี
ค่ะ
เอส นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่เอกขอบคุณ
ได้ครับ พี่ม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณเอก เอ็ม ที ไฟว์ นั่นเองนะคะ ก็ติดตามดูนะคะ นักลงทุนกับเรื่องราวของทางด้านอัลกอริทึมที่จับทิศจับทางข้อมูลการลงทุนในยุคนี้พศนี้นั่นเองนะคะ